สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำร้าน ต้มเลือดหมู ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับผมนั่นก็คือร้าน แม่ประยูรนะครับผมนี่กำลังจะเดินไปร้านนะครับผม ก็ร้านนี้ก็ขอบอกว่าอร่อยและขึ้นชื่อของจังหวัดนครสวรรค์เลยนะครับผม ก็การที่เราจะ ได้คิวเร็วๆเราต้องมาแต่เช้านะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดเรามาสายนะเราต้องยืนรอคิวนะครับผมคนแน่นมากๆนี่ก็อยู่ ฝั่งตรงข้ามกับอู่ VR กาลาดนะครับผม ถ้าสังเกตง่ายๆนะครับผมก็มาทางเส้น ร้านนะครับผมก็จะอยู่ตรงซอย หิมพานต์นะครับผมอยู่ซอยข้างโรงแรมพาราดิโซนะครับผมนี่ดูบรรยากาศนะครับผมคนมันเยอะมากๆนะครับผม ผมนี่โชคดีมากๆที่มาแบบ ได้นั่งเลยนะครับผม นี่ก็ เมนูนะครับผมของต้มเลือดหมู ร้านแม่ประยูรนะครับผมราคาก็ไม่แพงมากสามารถจับจอง หรือ สั่งได้เลยนะครับผม นี่ก็ มี เครื่องเคียงเยอะแยะมากมายนี่ก็บรรยากาศคนนะครับผมในร้าน ก็จะเยอะแยะ มากมาย ก็และอีกอย่างก็ทางร้านก็จะมีน้ำชงด้วยนะครับผม
ช่วยเทน้ำแข็ง
เต้พิเศษ
เอาน้ำเปล่าใช่ไหมเอาแก้วเปล่านะจ๊ะ
ใช่ใช่ขอบคุณค่ะ ของเต้เปล่าพิเศษ
นี่ของเต้
อันน่ะของหนูอ่ะ
เนี่ยหมูล้วนๆ
ขอปรุงใส่พริกหน่อย
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อ
นี่ของคุณแม่นะครับผมนี่
อันนั้นน้ำเย็นหรือเปล่าแม่ลองจับน้ำดู
ของคุณลูก
ไม่เย็นไม่เย็นครับไม่เย็นไม่เย็นครับ
อันนี้ของคุณภรรยา ส่วนของผม ไม่เอาข้าวนะครับผมแต่ของคุณแม่เอาข้าวนี่
เอาเต้ไม่เอาข้าวเหรอ
ไม่เอา นี่เราก็ กำลังจะเดินกลับแล้วนะครับผม ก็ขอฝากเพจด้วยนะครับผมของช่อง OhMyPun นะครับผม ก็ วันนี้ก็ กินจนอิ่มมากๆเลยนะครับผม หมดไปแค่150 บาทเองนะครับผม ก็ จะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับผมที่เป็นรูปนะฮะ ก็ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ
Oh. No tengo mucho más que decir. Baby, baby, I'm sorry.